จุรินทร์เตรียมถกสสพรรคปชปอภิปรายนโยบายรัฐบาลวันที่ ห้า กันยายนนี้ ถือเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบนโยบายรัฐบาล เพราะเป็นสัญญาที่ให้ไว้กับประเทศและประชาชน นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการแถลงนโยบายรัฐบาลที่จะมีขึ้นในวันที่ วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ว่าเป็นเรื่องฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ แล้วฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบนโยบายของรัฐบาล ฉะนั้นในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้าน พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล และงานแรกในสภาคือการตรวจสอบนโยบาย ซึ่งในวันที่ ห้า กันยายนนี้จะมีการพูดคุยกันภายในพรรคประชาธิปัตย์และขึ้นอยู่กับว่าได้รับการจัดสรรเวลาเท่าไหร่สำหรับนโยบายถ้าเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยกันอย่างเต็มที่ ก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ที่ได้ตรวจสอบนโยบายได้สะท้อนความรู้สึก รัฐบาลก็ได้ประโยชน์ในการรับฟังและนำไปปรับปรุงแก้ไข หรืออย่างน้อยที่สุดรัฐบาลก็จะได้อธิบายว่า ความตั้งใจของรัฐบาลต้องการที่จะทำอะไรบ้าง ในส่วนที่จะเป็นสัญญาประชาคมต่อไป เพราะการแถลงนโยบายต่อสภาถือเป็นข้อผูกมัดสำคัญ ที่จะบอกว่ารัฐบาลสัญญาว่าจะทำอะไรให้กับประเทศและประชาชนต่อไป และก็ต้องรักษาคำมั่นสัญญาอย่างไรก็ตามฝากฝั่งพรรคการเมืองฝ่ายค้านยังไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงการวางตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน เพราะมองว่ายังเร็วเกินไปรัฐบาลจะมีการถวายสัตย์ในวันที่ ห้า กันยายนนี้ หลังจากนั้นการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการพูดคุยกันต่อไป